รักชาติรักศาสนา รักชาติรักศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ไทยเป็นประชาธิปไตยรวมใจกันสามัคคีอยู่ดีกินดีต้องสามัคคีนี่ยึดมันเป็นพลังสำคัญใครจะกล้ามาราวี ไทยเราสามัคคี ไทยเราสามัคคีอยู่กันด้วยดีไม่ต้องหวั่นไหวไทยเราอยู่มาเป็นไทยไทยเราอยู่มาเป็นไทยไม่เห็นมีใครมาข่มขี่เพราะไทยเรานี้พร้อมเพรียงกัน สามัคคีมัน น้ำกันเด้อทุกหมวดเราบ้านเมืองเฮาสิก้าวหน้าไปเรื่อยแม่นบ่ถอยก็บ่มีตกตำต้อยน้อยใหญ่เด้อหากสุขสันต์คันขัดตัน บ้านไล บ่ยืนยาวยังเป็นพลังอันแข็งกล้าชาวไทยเด้อทุกหมวดเราบ้านเมืองเฮาสิก้าวหน้าไปหงใดหงเจริญดอกนานี่นาคนไทยนี่นาลานาคนไทยนี่นาฮักกันนาสัญญากันไว้รักกันนาสา
การดำเนินงานสี่ด้านของสถานศึกษา นายบุญเหลือบ่อเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าอ่าง ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการศึกษา เข้าใจบทบาทหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษาเป็นอย่างดี เป็นผู้นำในการจัดการเรียนการสอนอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพการศึกษาที่ดีขึ้น และเป็นผู้นำในการพัฒนาในทุกด้านจนบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลดังนี้ ด้านงานวิชาการ จัดทำหลักสูตรและมีการพัฒนาหลักสูตร ตามหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทุกกลุ่มสาระ ได้มีการกำกับติดตามการใช้หลักสูตรทุกกลุ่มสาระ มีการประเมินผลการใช้หลักสูตร มีการจัดทำหลักสูตรต้านทุจริตโดยจัดทำคำอธิบายรายวิชา จัดทำหน่วยการเรียนรู้สาระการเรียนรู้ท้องถิ่น จัดการเรียนรู้ด้านอาชีพ เพื่อส่งเสริมผู้เรียนให้เกิดทักษะการประกอบอาชีพต่อไป มีการจัดแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอก ที่เชื่อมโยงและต่อยอดสู่การเรียนรู้ของนักเรียน ทั้งด้านอาคารสถานที่และแหล่งภูมิปัญญาท้องถิ่น มีการส่งเสริมให้ครูใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษา มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล มีการคัดกรองนักเรียน มีการจัดกิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีการนิเทศการสอนและการปฏิบัติงานตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ และทุกฝ่ายบริหารงาน จัดการเรียนการสอนโดยยึดความแตกต่างระหว่างบุคคล การสอนซ่อมเสริมนักเรียนที่ไม่ผ่านเกณฑ์และส่งเสริมนักเรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการตามศักยภาพนักเรียน จัดการเรียนการสอนเน้นกิจกรรม Active Learning ส่งเสริมและพัฒนาการเรียนรู้สเต็มศึกษา รวมทั้งสอนการพัฒนาทักษะกระบวนการคิด สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี มีการจัดการเรียนการสอนวิทยาการคำนวณ มีการจัดการเรียนรู้สู่สมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตรอย่างครบถ้วน มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามกระบวนการวิจัย ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้ปกครอง ชุมชนในกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ส่งเสริมการพัฒนาการอ่านเขียนให้เป็นนิสัยด้วยกิจกรรมที่หลากหลาย ครูจัดบรรยากาศภายในห้องเรียนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ปรับปรุงโครงสร้างเวลาเรียนภาษาอังกฤษ ติดตาม นิเทศ การพัฒนาทักษะการอ่านออกเขียนได้ และการสื่อสารได้ ส่งเสริมให้ครูบูรณาการแผนการจัดการเรียนรู้การสอนทางไกล ผ่าน ดี แอล ที วี มีการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน โดยสร้างจิตสำนึกการบริโภคและลดการใช้ขยะ มีการแยกขยะเพื่อนำไปใช้ประโยชน์ มีการดำเนินการที่สอดคล้องกับศาสตร์พระราชา และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่สิบ ที่ให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง มีชีวิตที่มั่นคง มีอาชีพ มีน้ำใจ และเอื้ออาทรต่อกัน น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการบูรณาการในการจัดการเรียนการสอน ด้านงานบริหารงานบุคคล มีการวางแผนอัตรากำลังโดยความเห็นชอบของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน จัดทำโครงการพัฒนาครูภายใต้ความก้าวหน้าทางราชการ ส่งครูเข้าอบรม สัมมนา ศึกษาดูงานต่างๆ ส่งเสริม ประเมินครูให้มีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น มีคำสั่ง แต่งตั้งบุคลากรให้รับผิดชอบโครงการ มีการติดตาม นิเทศ การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายแต่ละบุคคล รวมถึงมีการประเมินประสิทธิภาพประสิทธิผลการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ และนำผลการประเมินมาปรับปรุงแก้ไข เพื่อพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง มีการจัดสวัสดิการให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ มีการสร้างความตระหนักสู่การปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบแบบแผนทางราชการ ตลอดจนการเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านงานบริหารแผนงานและงบประมาณ มีการศึกษาแผนพัฒนาสถานศึกษา โดยทุกฝ่ายมีส่วนร่วม มีการจัดทำแผนปฏิบัติราชการประจำปี และนำไปปฏิบัติ กำกับการใช้แผนการใช้จ่ายตามแผนปฏิบัติราชการประจำปี มีการบริหารเงินและบัญชีอย่างครบถ้วน ตามระเบียบถูกต้อง การบริหารงานพัสดุและสินทรัพย์ มีการจัดซื้อและจัดจ้างครบตามขั้นตอนที่ถูกต้อง ตามระเบียบ รวดเร็ว ทันเวลา มีการจัดทำบัญชีพัสดุถูกต้องเป็นปัจจุบัน มีการบำรุงรักษาพัสดุให้มีสภาพที่ใช้งานได้ดี กำกับติดตามให้มีการตรวจสอบพัสดุประจำปี และการจำหน่ายพัสดุตามระเบียบพัสดุอย่างถูกต้องและครบถ้วน งานบริหารงานทั่วไป มีการจัดกิจกรรมชุมนุมตามความสนใจของนักเรียนอย่างหลากหลาย เพื่อต่อยอดสู่อาชีพที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของสถานศึกษา คือ สร้างอาชีพงานปั้น งานช่าง และเอกลักษณ์คือความพอเพียง มีการจัดโครงการสร้างนักเรียนเพื่อฝึกประชาธิปไตยและวินัยนักเรียน มีการดำเนินการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีการประชุมผู้ปกครอง เยี่ยมบ้านนักเรียน คัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยง ให้คำแนะนำและให้ความช่วยเหลือนักเรียนที่มีพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ ทำให้ลดพฤติกรรมที่มีปัญหา ส่งผลให้นักเรียนมุ่งมั่นตั้งใจเรียนมากยิ่งขึ้น มีการจัดตั้งกองลูกเสือ เนตรนารี มีการจัดสถานที่ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอน และมีการประกันคุณภาพการศึกษา ผลการปฏิบัติโดยการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพเป็นที่ประจักษ์ของชุมชน ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล โรงเรียนประชารัฐ สถานศึกษาสีขาว สถานศึกษาพอเพียง และโรงเรียนแห่งนวัตกรรมต้นแบบ Innovative School จากการดำเนินงานสี่ด้านของสถานศึกษา ตามที่ได้นำเสนอนั้น ผลงานย่อมเป็นที่ประจักษ์ ส่งผลต่อผลสัมฤทธิ์การปฏิบัติงาน และผลการจัดการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการนำของนายบุญเหลือบ่อเพชร ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าอ่าง
รักชาติรักศาสนา รักชาติรักศาสนาองค์พระมหากษัตริย์ไทยเป็นประชาธิปไตยรวมใจกันสามัคคีอยู่ดีกินดีต้องสามัคคีนี่ยึดมันเป็นพลังสำคัญใครจะกล้ามาราวีไทยเราสามัคคี ไทยเราสามัคคีอยู่กัน